สวัสดีครับ สอนเปลี่ยนประเทศที่พำนักหรือกำลังอาศัยอยู่ ก็ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ประโยชน์อะไร มีคำถามเข้ามา ท่านที่ค้นหาคลิปนี้เจอก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องนี้ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สอนการตลาดโซเชียล และเคล็ดลับมากมาย แนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะ ถ้าในมือถือควรจะใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เพื่อสอดคล้องกับคลิปนี้ การคลิกตัวเลือกต่างๆนะครับ อันดับแรกไปที่ YouTube Studio คุณจะพิมพ์ค้นหาหรือเข้าผ่านหน้าโปรไฟล์หน้าแรก YouTube ก็มีค่าเท่ากันนะครับ คลิกรูปโปรไฟล์ คลิก YouTube Studio เข้ามาแล้วเปลี่ยนประเทศที่พำนักอาศัยอยู่นั้น คุณผู้ชมลากเมาส์เลื่อนนะครับ ลงไปเจอหัวข้อการตั้งค่าด้านล่างครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว สังเกตหัวข้อช่องนะครับ คลิกช่อง จากนั้นคุณผู้ชมสังเกตบริเวณนี้นะ ประเทศที่พำนัก เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถเปลี่ยน ประเทศต่างๆ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทย แต่ผมต้องการเปลี่ยนประเทศที่พำนักให้กลายเป็นเบลเยียม ก็สามารถทำได้นะครับ
จากนั้นกดปุ่มบันทึกมุมล่างขวานะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ประโยชน์เพื่ออะไร หน้าที่ของผมคือชี้ช่องทางวิธีการว่าเปลี่ยนประเทศที่พำนัก คือขั้นตอนที่กล่าวมานะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเคล็ดลับมากมาย หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ